ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ สอนทำรายการ KineMaster เราจะมาสอน อี พี แรกกันนะครับ อันนี้คือ อี พี แรก นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสอนเรื่องแรกนั่นคือการทำ CG หายตัวนะครับ ก่อนอื่นให้สร้างผลงานขึ้นมาก่อน อืม อือฮึอือฮึอันนี้แหละ จากนั้นเราก็เลือกรูปที่เราไปถ่ายมานะครับ หากมีการแปลงไฟล์นะครับ ก็รอจนกว่าจะแปลงไฟล์นะโอเคครับจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซูมกันนิดซูมอ่าใช้เวลาตรงนี้สักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จับภาพในขณะที่ตอนที่เรายังไม่อยู่ ตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้นั่นเองครับ แล้วเราก็จะทำการย้ายฉาก เปลี่ยนแบบคลาสสิกนะครับ Close Face อ่า อ่า นะครับ นี่คือวิธีแบบง่ายๆนะครับ บ้านๆโลเพ นี่คือแบบโคตรง่ายเลยนะครับ เป็นแบบนี้ นี่แหละครับ คือแบบดูแนบเนียนนะครับ อีกทีนะ แบบเลยครับ แต่อย่าลืมตัดให้มันเนียนๆหน่อยนะครับ นะครับ แล้วก็สามารถตกแต่งให้เป็นช็อตได้เลยนะครับ เมื่อกี้โชว์ skill เพลงชาติจีนจากไม่ จากเมโลเดียนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ ดาวน์โหลดเลย บันทึกเป็นวิดีโอ สอนเคล็ดลับในการหายตัวนะครับ แค่ว่าตัวเองถ่ายก็พอ โอเคนะครับ ข้ามโฆษณา แล้วก็ตุบตับกันไปนะครับที่ YouTube มีการแจ้งเตือนแล้วหนึ่ง นึกว่าอะไร เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ถ่ายทอดสด ไม่ใช่ เพราะผมไม่มีคุณสมบัติในการถ่ายทอดสด เราก็จะนำคลิปที่เราถ่ายกันเอาไว้ ดูนะครับ คือแบบ CG ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ตกแต่งข้อความ คาถาหายตัว หรือจะเขียนให้ยาวกว่านี้ก็ได้ อัคคาถาอาคม เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปิดกั้นลายน้ำของ KineMaster ก่อนนะครับ คาถา หายตัว อ้าวหาวหาวครัวอะไรอ่ะ หืมหายตัว อ้า ถูกต้อง อัปโหลดวิดีโอสั้น วันนี้ก็อัปโหลดได้โคตรเยอะเลยนะครับ วันนี้อัพ หลายวิดีโอมาก เป็นธุรกิจมืดเลยทีเดียวนะครับ ธุรกิจมืด เอาดาวน์โหลดชาตินาน อ่า โอเคนะครับ คนที่สนองนี้ให้ผมทำนะครับ นั่นคือ อืม แป๊บ อ่า โอเคนะครับ เข้า เข้ามาในนี้นะครับ อืม อันนี้ครับ คนนี้ครับที่ อยากให้ผมช่วยสอน โอเคนะครับ เดี๋ยวมารอการดาวน์โหลดกันนะครับ อันนี้คลิปที่ผมทำไปก่อนนะ
มึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเจ๋งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปังปัง
กะละมังซักผ้าฟังเด้อล่ะ
โอเค โอเค นึกว่าอะไร รอสักครู่นะครับ รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จ แล้วเราจะมาดูคลิปกัน โอเคนะครับ อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับคาถาหายตัว มาดูคลิปกัน ดูนะครับ รอดู ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ อันนี้คือการตัดแบบเบื้องต้นนะครับ แต่คุณจะสะดวกในการใส่เอฟเฟกต์คุณก็ใส่เลยนะครับ นับจากนี้ก็จบแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ